สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายอ้อยมาแล้ว ลืมพี่น้องลืม ลืมว่าจะทำให้ดู พอดีลูกสาวทำปลาร้าสับ
นะครับ ผู้หญิงนะครับอย่า
ปลาร้าบองปลาร้าสับใส่กระปุกไว้แบบแบบสุกเนาะ
อย่าให้ นะครับเดี๋ยวมันจะ สวยนะครับ
ยายอ้อยก็
นะครับ
หุงข้าวเมื่อวานมันเหลือ
เอาไว้
ข้าวเย็นเนาะ
ผมไม่ได้
ยายก็เลยเอานำมาทำทำเป็นข้าวผัด
พูดกันมาตลอดนะครับ บางครั้งเนี่ยนะครับลองทานเข้าไปเนี่ยครับ
ข้าวผัดคลุก ปลาร้าสับพี่น้อง หอมมากๆหอมทะลุจอ
เนี่ยครับ พี พี Big Oil มันจะช่วยนะครับระบบ ถ่ายได้ด้วยนะครับ
คือลืมลืมถ่ายทำตั้งแต่ทีแรกว่า ทำยังไงใส่อะไรเข้าไปบ้าง ทีแรกก็ทุบทุบทุบกระเทียมเนาะทุบกระเทียมผัดกับน้ำมันให้หอม
เป็นผลิตภัณฑ์
ให้เหลืองแล้วก็ ตีไข่ใส่
ครับอันนี้วันนั้นเล่าให้ฟังแล้วเนาะเรื่อง
คั่วไข่ให้สุก แล้วก็นำ
ก่อนที่ทำไมผมถึงจำหน่ายนะครับสินค้าตัวนี้
ปลาร้าสุกปลาร้า นี่ลงไปสักสองช้อน
ผู้หญิงได้ลอง
ผัดให้หอม แล้วก็ เอาข้าวลงไปคลุกเหมือนข้าวคลุกกะปิอะพี่น้อง
ได้ลองด้วยตัวเองนะครับไม่ใช่คนเดิน
ข้าวสูตรข้าวคลุกกะปิคล้ายๆกันเลยจ้ะ
หมอนะครับเพราะเป็นผู้จัดจำหน่าย นะครับนานหลายปีแล้วตัวนี้น่าจะตั้งแต่
เราอยากเพิ่มรสอะไรเราก็ใส่เข้าไปอีก ยายชอบกินผักพอดีมีดอกผักเยอะ
ก่อนน้ำท่วมนะครับก่อนน้ำท่วมที่ทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมานะครับตั้งแต่ตั้งแต่ปีประมาณปีห้าสาม
พอดีดอกผักทำเหลือกินเมื่อวานมันไม่หมด ยายก็เลยเอามาใส่
ห้าสาม
แล้วก็
นะครับผมจะจำหน่ายมา
มีลวกผักบุ้ง ลวกผักบุ้งเนี่ย
นะครับสมุน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรวมไพรนะครับเป็นสมุนไพรจีนนะครับ
ลวกผักบุ้งจะกินกับ ปลาร้าสับพี่น้อง
เป็นสมุนไพรจีนล้วนๆนะครับอยู่ในอยู่ส่วนผสมอยู่ในนี้นะครับสี่สิบกว่าชนิด
เดี๋ยว เดี๋ยวเราหาจานใส่ก่อน
นะครับสี่สิบกว่าชนิดนะครับเพราะว่าไม่ได้ถั่งเช่านะครับสาร
แค่นี้พี่น้องแค่นี้เมนูยายวันนี้เนาะ
ซี บีดี เห็ดหลินจือโตกี้และผลิตภัณฑ์
วันนี้
มากกว่าสี่สิบชนิดนะครับ
มากินปลาสด สวยไหม
ทานแล้วจะเป็นไงไปปรับสมดุลในร่างกายนะครับ
กินอยู่ง่ายๆสบายสบายสไตล์ยายอ้อย
ไป ให้หยินหยางในร่างกายสมดุลกันนะครับ
ข้าวผัดปลาร้าสับข้าวคลุก
บำรุงพลังชีวิตบำรุงเลือดลมบำรุงอวัยวะต่างๆเสริมภูมิต้านทานป้องกันโรคหลายโรค
ข้าวคลุกปลาร้าสับ เดี๋ยวหาแตงมาแอม
จีนรวม นะครับหนึ่งกล่องเก้าร้อยแปด
โอเค ต่อกันค่ะพี่น้องเสร็จแล้วเราก็จะมากิน
อ๋อขอบคุณครับพี่ชาลีนะครับ อ่า
มีอะไรบ้างเช้านี้
สามร้อยเก้าสิบบาทซื้อหนึ่งกระปุกแถมให้หนึ่งกระปุกนะครับถ้าเก็บเงินปลายทางขอเก็บเพิ่มยี่สิบบาทนะครับ
ดูคุณอาไปด้วย ข้าวผัดปลาร้าสับ
นะเก็บเงินปลายทางต้องบอกทุกท่านนะ
น้ำพริกปลาร้าสับกับผักลวก
เก็บเงินปลายทางถ้าสองชุดก็บวกสี่สิบบาทนะครับสมมติว่า
แกงเปิดยอดมะพร้าวที่ลูกสาวทำไว้
เจ็ดร้อยแปดสิบบวกเป็นอีกสี่สิบบาทเป็นแปดร้อย
แล้วก็ฝากที พี Mix Oil ด้วย
ยี่สิบบาท
เจ้าของสินค้ากำลังโฆษณาขายนะคะเพื่อนๆ
นะครับ บอกกันล่วงหน้าบอกกันตรงไปตรงมาไม่ได้บวกเยอะนะครับบวกยี่สิบบาทครับเพราะค่าเก็บเงินปลายทางเพิ่มถ้าโอนมาก็ไม่บวกนะครับ
ดูเอา มากินด้วยกัน โอ้จะสามโมงเช้าแล้วอากาศมืดครึ้มวันนี้
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ชาลีนะครับ
ฝนมีฝนเปราะแปะเปราะแปะเปราะแปะ
อันนี้นะครับซื้อหนึ่งกระปุกแถมหนึ่งกระปุกสั่งกันมาได้เลยนะครับ
เออ
มีอะไร add ไลน์ผมมานะครับไลน์ผมปักหมุดไปแล้วนะครับ
นี่ไง หนึ่งกระปุกแถมหนึ่งกระปุก
ไลน์ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแหละครับไลน์เดียวกันนะครับเข้ามาเลยครับทักมานะครับ
หนึ่งกระปุกสามร้อยเก้าสิบบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเพื่อนซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ของส่งส่งทุกวันนะครับส่งทุกวันวันนี้ที่ค้างอยู่เนาะเดี๋ยวก็ส่ง
ได้สองกระปุกหนึ่งกระปุกกินได้หนึ่งเดือน
นะครับเป็น นี่อะไรติดค้างอยู่นะครับคุณปู
เท่ากับตกกระปุกละสองร้อยบาท
นะครับติดค้างปฏิทินอยู่เดี๋ยวส่งปฏิทินไปให้นะครับ
อาหารเสริมนะคะมิใช่ยา
เนาะ จะฝากมาให้ลูกสาวด้วยฝากไม่ทันแล้วครับพี่ชาลี ไปแล้วครับของไปแล้วครับไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ แล้วทางบริษัทเขาเช็คเขาเปิดดูเช็คของหมดแล้วนะครับแล้วก็ไปแล้วนะครับเดินทางต่อไปแล้วครับ น่าจะขึ้นเครื่องแล้วนะครับ
อืม
เพราะมันจะถึงประมาณห้าวันเท่านั้นเองนะครับที่โน่นนะ ไปอเมริกาจะถึงห้าวันนะครับแต่เที่ยวที่แล้วไปออสเตรเลียของจอยเนี่ยจะนานนิดนึง นะครับเพราะว่า จะตรวจสอบเยอะนะครับประมาณสิบ สิบวันนิดๆนะครับ แต่ว่าไปอเมริกาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ
นี่คือเจ้าของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเพื่อนๆที
ของไปนิวซีแลนด์นะครับของคุณ
พี Mix Oil
อ้อสาวรักษ์ก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับถึงเรียบร้อยแล้ว
คุณอาอนุวัฒน์ศูนย์หนึ่งช่อง
อืมนะครับ
อนุวัฒน์ศูนย์หนึ่งนะคะ
นั่นแหละเมื่อเช้าแวะเข้าไปนะครับบางทีก็
และอีกช่องหนึ่งก็ทีพี New นะคะเป็นช่องเล่าช่องข่าว
แวะเข้าไปบ้างแวะเข้าไปหลายๆช่องแหละนะครับบางทีทักบ้างไม่ทักบ้างนะครับ นี่เข้าไปนะครับต้องขอบคุณนะครับพี่น้องยูทูบเบอร์เรานะครับที่มีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะครับ
ปลาร้าสับนำเสนอนะคะเพื่อนๆ ใครอยากจะกินนี่กระปุกละหนึ่งร้อยบาท
เนาะ นะครับ วันนี้ก่อนจากกันนะครับขอหัวใจพลังบวกสักคนละสามดวงนะครับเดี๋ยวจะลงไปทานข้าวนะครับมีเวลาจะขึ้นมาใหม่นะครับ
กระปุกละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เก็บได้ได้นานถ้าเราทำสุกเพื่อนๆ
มีเวลาจะขึ้นมา นะครับแล้วอาจจะมาไลฟ์สดคุยกันนะครับ
อันนี้เป็นของลูกสาวทำนะคะ ใครสนใจทักมาเลยกระปุกละหนึ่งร้อยบาท
เนาะพี่ชลีมาพี่ชลีมานั่งคุยกันด้วยก็ได้นะนะครับ ใช่ครับเกลือพิมเสน พิมเสนด้วยแต่พิมเสนกับการบูน นะครับแล้วมีเหมือนสัตว์ส้มอะครับ อ๋อเดี๋ยวสั่งของอีกงวดหน้าก็ได้เนาะเอาอันนี้ไปดีแน่นอนเอาไป นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณแม่บุภาสวัสดีนะครับ <coughs> ประพรนะครับสวัสดีนะครับ คุณปอนนะครับคุณจิตออโต้ ขออภัยนะครับ
มาเพื่อนๆมากิน มากินไปด้วยกัน
ขออภัยครับ
รสชาติเป็นไง ไม่ได้ปรุงนะ เอาปลาร้าสับเป็นที่ตั้ง อือหือ อร่อย ข้าวผัดปลาร้าสับ ข้าวคลุกปลาร้าสับ อ่ะ เรียกได้หลายอย่าง แล้วแต่จะเรียก กินควบคู่ไปกับปลาร้าสับ ผักลวก
อืม มาตอนไหนก็ไม่รู้นะ นะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทั้งช่องพีนิวนะครับพี่ต้อมด้วยนะครับแล้วก็นะครับท่านที่ทักมาเนาะทักไลน์มานะครับเดี๋ยว พี่สมัยนะครับสวัสดีนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขความสุขร่ำรวยร่ำรวยกันนะครับ วันหน้าขอให้ถูกหวยกันทุกคนเลยนะครับโชคดีมีความสุขทุกท่านครับ
โอ้ย ได้มาแท้ๆยังไม่ซื้อเลย
สวัสดีครับ
คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องยาย อ้อยมาแล้ว ชาแนล ด้วยค่ะ